ต่อไปค่ะจะพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงเพราะๆนะคะจากคอนเสิร์ตที่ย้อนวัยกันนิดนึงอืม
ครับ อืม ครับถ่ายทอดผ่านเสียงคุณภาพทั้งจากรุ่นเก่าที่เก่าแล้วก็รุ่นใหม่ด้วยครับ
ฟังเพลงกันเพลินสมชื่อคอนเสิร์ตจริง ๆ เลยละค่ะ คอนเสิร์ตเพลินจิตย้อนวันย้อนวัยกับเพลงรักในใจเรา ที่ได้ดีว่าตัวแม่เจนนิเฟอร์คิม แท็กทีมกับนักร้องคุณภาพ ทั้งก้องสหรัฐเบนชลาทิศ และนัทศักดาธรมาประชันเสียงร้องให้คอเพลงยุค แปดสิบ ได้หวนรำลึกความทรงจำกับบทเพลงรักอมตะกันค่ะ งานนี้นะคะยังได้เจ้าของเพลงรอวันฉันรักเธอเวอร์ชัน original ออสคีรีบูนที่หอบกีตาร์คู่ใจมาเพิ่มบรรยากาศอบอุ่นด้วยเพลงรักหวานฉ่ำที่เจ้าตัวจรดปากกาเขียนเนื้อเพลงไว้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วด้วยละค่ะ เรียกว่าตลอดกว่า สี่ ชั่วโมงนะคะ คอเพลงยุค แปดสิบ ต่างก็ได้อิ่มเอมกับเพลงรักหวานๆกันเต็มที่ และกลับบ้านพร้อมรอยยิ้มไปตามๆกันค่ะ